อุดมการณ์ของพรรคเนี่ยสั้นๆค่ะ แต่แนบแน่นเด็ดเดี่ยวและชัดเจนมาตลอดนะเพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นบ้านเมืองเป็นยังไงบ้างคะบางทีสิ่งที่ผิดก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นปกติอะพรรคไทยภักดีเราเนี่ยยึดมั่นในความถูกต้อง เราถึงกล้าที่จะต่อต้านทุจริตโกงทุกรูปแบบ เราถึงกล้าที่จะปฏิรูปการเมือง เราถึงกล้าที่จะยืนยันว่ามันถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่ประเทศไทยต้องยกเครื่องทั้งระบบยกตัวอย่างเช่น ยกเครื่องปราบโกง ก็คือว่าโทษสูงสุดคือประหารชีวิตไม่มีการลดโทษ ไม่มีการขออภัยโทษ แล้วก็ประชาชนสามารถฟ้องตรงได้ต่อมานะคะ ยกเครื่องเรื่องการศึกษา ก็คือว่าเราจะให้ลูกหลานเราได้เรียนในสิ่งที่เอาสั้นๆโลกต้องการ คือโลกต้องการไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนเขาต้องการอะยกเครื่องเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ยกเครื่องเรื่องการเมือง โดยเฉพาะความมั่นคงนี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากได้นะคะ ยกเลิก MOU และก็อีกหลายนโยบายซึ่งเรากำลังให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยกันทำเราเน้นเรื่องประโยชน์เพื่อชาติและประชาชนส่วนใหญ่ พี่น้องประชาชนที่ดูคลิปนี้นะคะทั่วประเทศต้องลุกขึ้นมาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยมือของเราเองค่ะ ท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะด้วยมือของเราเองนี่คืออะไร การเลือกตั้งครั้งต่อไปเราใช้อะไรกาคะ เราใช้มือกา เพราะฉะนั้นมือเรานี่แหละค่ะ จะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้ เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยมือของเรา เราต้องต่อสู้นะคะ เอาความถูกต้องนั้นกลับคืนมาให้ได้ค่ะพี่น้อง